แล้วนี่คือ สาม วิธีในการทำให้แฟนไล่ตามเราหรือวิ่งไล่ล่าเรา การศึกษาในสมองของมนุษย์ พบว่ามนุษย์มักจะวิ่งจากความเจ็บปวดไปหาความสุขนะครับ อันนี้เป็นศาสตร์ของ Neuro Marketing คือคนเราเนี่ยจะวิ่งจาก pain ไป pleasure นะ คือวิ่งจากความเจ็บปวดเนี่ยเพื่อเข้าหาความสุขเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากให้แฟนวิ่งไล่ตามเรา เราจะต้องให้แฟนรู้สึกว่าเราคือความสุข และทำให้มือที่สามหรือแฟนเก่าของเขาเนี่ยกลายเป็นความทุกข์หรือคนอื่นๆที่เขากำลังเล็งอยู่ตอนนี้คนเหล่านั้นเป็นความทุกข์ให้หมดเลย แล้วให้สมองหรือทัศนคติของเขาเนี่ยมองว่าเราคือความสุข แนวโน้มของสมองคนเราเนี่ยจะออกจากสิ่งที่ร้อนนะหรืออากาศร้อนๆเนี่ยเพื่อที่จะเข้าห้องแอร์หรือคนเราเนี่ยมักจะหลบฝนเข้าสู่ที่ร่ม สมมติว่าเดินตากฝนเนี่ยแล้วฝนกำลังตกเนี่ยเราจะมักจะวิ่งเข้าสู่ที่ร่ม หรือคนอกหักนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งมาหาครูคมเพื่อให้ครูคมแก้ปัญหา หรือคนที่แฟนเลิกจากเราแล้วก็ไปหามือที่สาม คุณสังเกตไหมครับ process กระบวนการเหล่านี้ เช่นออกจากที่ร้อนเพื่อเข้าห้องแอร์นะครับหลบฝนเพื่อเข้าสู่ที่ร่ม อกหักมาหาครูคม และแฟนเลิกกับเราเพื่อไปหามือที่สามต่างๆพวกนี้คือแนวโน้มคือคนเราจะวิ่งจากความเจ็บปวดเพื่อเข้าหาความสุข อันนี้เป็นศาสตร์ของ Neuro Marketing เลย เพราะงั้นเนี่ยถ้าแฟนจะไล่ล่าเรา แฟนจะต้องมองว่าเราคือความสุขที่สุด คือแฟนจะต้องลิงก์บุคลิกภาพและใบหน้าของเราไว้กับความสุข ที่เขาควรจะได้รับหรือความสุขที่เขาอยากได้ อย่าให้เขาลิงก์ใบหน้าหรือบุคลิกบุคลิกภาพของเราไว้กับความทุกข์ครับ จากการศึกษาพบว่าคนเราจะวิ่งไล่ล่าใครต้องรู้สึกห้าอย่างนี้ หนึ่ง รู้สึกว่าคนคนนี้ปลอดภัย สอง รู้สึกว่าได้รับความเข้าใจหรือคนคนนี้พยายามเข้าใจเรา สาม รู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วฉันรู้สึกว่าฉันเป็นตัวเองมากที่สุดเลย ฉันจะทำอะไรก็ได้ ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นตัวเอง สี่ รู้สึกว่าฉันไว้วางใจคนคนนี้ ห้า รู้สึกว่าคนคนนี้ฉันสามารถพึ่งพาได้ในวันที่โลกไม่สดใส ในวันที่โลกไม่น่ารักกับฉัน หรือว่าในวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนี้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เราคิด แต่ว่าคนคนนี้เราสามารถพึ่งพาเขาได้ เขาต้องรู้สึกห้าอย่างนี้จึงจะวิ่งไล่ตามเรา หนึ่งครับ ให้เราแสดงความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันต่อเขา เพราะอะไรครับ เพราะอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าปลอดภัย เวลาที่เราแสดงความเห็นเห็นอกเห็นใจ ในการที่มีเราอยู่เคียงข้าง แม้ว่าในวันที่โลกไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะครับ คือสิ่งนี้อธิบาย คือเวลาอยู่กับแฟนเนี่ย ให้เราแสดงออกซึ่งความเห็นอกเห็นใจว่าเฮ้ย ฉันเข้าใจคุณเลย ฉันเห็นใจคุณนะในสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ และเป็นสิ่งที่ฉันรู้สึกว่าฉันพร้อมเคียงข้างนะครับ อย่าให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ซ้ำเติม เพราะอะไรครับ หากในวันที่โลกไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราคิด แฟนก็กลับมาซ้ำเติมเราอีก จะยิ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าโลกนี้เนี่ย และคนใกล้ตัวเนี่ยแสนโหดร้ายทำให้มนุษย์อยากหนีห่าง เพราะอะไรครับ เพราะสมองมนุษย์มีแนวโน้มที่จะวิ่งจากความเจ็บปวดไปหาความสุข เพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เขาเจอเรื่องแย่ๆต่างๆ และเราเป็นคนที่ซ้ำเติม ฉันว่าแล้วฉันพูดแล้วฉันบอกแล้วฉันเตือนแล้ว นี่คือลักษณะของคำพูดซ้ำเติม บางทีเราพูดด้วยความที่หวังดีนั่นแหละ เพียงแต่ว่าการพูดลักษณะนี้เนี่ยมันทำให้เขาตีความว่าโลกโหดร้ายทีหนึ่งแล้ว แต่ว่าคนใกล้ตัวหรือคนรักก็ยังโหดร้ายหรือซ้ำเติม เพราะงั้นมันสร้างความเจ็บปวดในจิตใจทำให้สมองรู้สึกว่านี่คือความเจ็บปวดที่จะต้องวิ่งออกหรือวิ่งหนีห่าง สองครับ ให้ใช้เทคนิคการเลี้ยงจิต นั่นคือการที่เราไม่ลากอดีตขึ้นมาทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ยืนยาวหรือยาวนานมากขึ้น คู่รักส่วนใหญ่ที่มีปัญหากันหรือว่าทะเลาะกันเนี่ย เกิดจากอะไร เกิดจากขุดคุยเรื่องอดีตขึ้นมาทะเลาะ คือจริงๆทะเลาะกันไปแล้วเรื่องนี้พอเริ่มต้นวันใหม่ อ้าว อยากจะเอาชนะอีก มันเถียงฉันเรื่องนี้ เราไม่รู้จะเถียงเรื่องอะไร ไปเอาเรื่องอดีตขึ้นมาทะเลาะอีก และสามหัวข้อหลักๆที่คนมักจะขุดคุยเรื่องอดีตคือ หนึ่ง อดีตของแฟนเก่าซึ่งกันและกัน จริงๆเลิกกันไปแล้วแหละ แต่ว่ายังขุดคุยขึ้นมาทะเลาะกันสอง อดีตที่เขาเคยผิดพลาด บางทีเถียงกันเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มจะเถียงไม่ชนะแล้วนะ เราก็ต้องไปหาข้อบกพร่องอะไรก็ตามแต่ในอดีตของเขาขึ้นมาต่อสู้กับเขา และที่คุณล่ะ และที่ ที่ก่อนหรือว่าสมัยก่อนคุณก็พลาดสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันก็ทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเราไปตอกย้ำซึ่งบาดแผลเก่าๆเดิมๆ หรือสาม อดีตที่เขาเคยทำให้เราเจ็บใจ ซึ่งปัจจุบันนี้เขาพยายามปรับตัวหรือว่าเขาพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นแล้ว แต่เรายังรู้สึกว่าฉันยังเจ็บใจอ่ะความเจ็บใจความเจ็บใจในหัวอกของฉันมันยังไม่หาย ต่อให้คุณพยายามทำดีขึ้นก็ตามแต่ แล้วเราก็เอาอดีตเหล่านั้นขึ้นมาทะเลาะกัน สิ่งนี้เนี่ยมันเลยทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย อีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่อบอุ่น อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ได้พยายามที่จะเข้าใจเขานั่นเองครับ หากเราเป็นคนชอบขุดคุยอดีตจะยิ่งทำให้แฟนรู้สึกว่า อยากปกปิดหรือมีความลับกับเรามากขึ้น เพราะไม่อยากโดนตอกย้ำ ซึ่งแผลเดิมๆ รวมถึงการทะเลาะกับเรื่องเดิมๆ แฟนเลยจะสร้างนิสัยการขี้โกหกมากขึ้น แต่การเลี้ยงจิตคืออะไรครับ คือการที่ไม่ว่าอดีตอะไรก็ตามแต่ที่มันผ่านไปแล้ว ให้เราบอกกับเขาตรงๆไปว่า ฉันปล่อยอดีตทุกอย่างที่คุณเคยผิดพลาดผ่านไป เรามาเริ่มต้นกันใหม่ สิ่งนี้มันทำให้คนสบายใจ มันทำให้คนรู้สึกว่าโล่ง มันทำให้คนรู้สึกว่าไม่ต้องมีความ การปกปิดหรือว่าการมีความลับใดๆก็ตามแต่ที่จะต้องมาทะเลาะกันในภายหลัง มันทำให้คนรู้สึกว่าสบายใจเวลาอยู่ใกล้เรานั่นเองครับ เทคนิคข้อที่สาม การทำให้สมองของเขาผ่อนคลายเวลาอยู่ใกล้เรา ห้าอย่างที่คนต้องรู้สึกนะครับ คือหนึ่งในนั้นคือความรู้สึกปลอดภัยนะครับ จงทำให้คนหรือแฟนเนี่ยเวลาอยู่ใกล้เราเนี่ยมีความผ่อนคลายมากที่สุด คู่รักที่ทะเลาะกันจนนำไปสู่การเลิกรามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักตัดสิน รวมถึงค้นหาว่าใครเป็นคนผิดมากกว่าค้นหาทางออก เทคนิคนี้คืออะไรครับ หมายความว่า คือคู่รักส่วนใหญ่ที่ผิดพลาดและต้องทะเลาะหรือเลิกรากัน คือเวลามันเกิดเหตุอะไรก็ตามแต่นะครับในความสัมพันธ์มันมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดระยะทางอยู่แล้วมันต้องมีความผิดพลาดใดๆก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้น คู่รักส่วนใหญ่มักจะหาก่อนเลยว่าใครเป็นคนผิด คุณเป็นคนทำใช่ไหม คุณเป็นคนทำฉันไม่ได้ทำคือเรามักจะค้นหาความผิด และโทษก่อนว่าใครเป็นคนผิด แต่วิธีการในการทำให้ความรักความสัมพันธ์ยืนยาวแล้วทำให้คนต้องวิ่งไล่ตามเราหรือวิ่งไล่ล่าเรา มันคือเทคนิคของการทำให้สมองผ่อนคลายคือ ให้เราบอกกับเขาว่าทุกคือทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ยให้บอกกับเขาว่าเช่นฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้างไหนๆเรื่องมันก็เกิดขึ้นมาแล้วไหนๆเหตุมันก็เกิดขึ้นมาแล้วไหนๆคุณก็ผิดพลาดแล้วหรือว่าไหนๆปัญหาในครอบครัวตอนนี้มันก็เกิดขึ้นมาแล้วฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้างหรือมีอะไรให้ฉันช่วยไหมแฟนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยสบายใจเวลาที่เกิดปัญหาแฟนจะได้ไม่ต้องด่าหรือแฟนจะได้ไม่ต้องบ่นการทำให้สมองของอีกฝ่ายผ่อนคลายและลิงก์ใบหน้าของเราไว้กับความรู้สึกดีๆหรือลิงก์ใบหน้าของเราไว้กับความรู้สึกอบอุ่นเนี่ยคือการที่เราพูดว่า มีอะไรให้ฉันช่วยไหมหรือฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้างในปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้มันคือการที่เราพยายามนำเสนอทางออกเพราะฉะนั้นเนี่ยครูคมสรุปงี้ครับว่าสมองคนเราเนี่ยจะวิ่งเข้าหาสิ่งที่ตนเองคิดว่า นี่คือความสุข เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราทำพฤติกรรมแย่ๆลบๆออกไป ภายใต้ของการทำเหล่านั้นคือเป็นเพราะหวังดีสมองมันแยกไม่ออก สมองแยกไม่ออกว่าเราหวังดีนะครับสมองมันไม่ไม่ได้ตระหนักไปถึงตรงนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้ใครเนี่ยครับวิ่งไล่ล่าหรือวิ่งไล่ตามเราจงกระตุ้นให้เขาเกิดซึ่งห้าอย่างนี้ทวนอีกครั้งหนึ่งทำให้เขารู้สึกปลอดภัยสองทำให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจสามทำให้เขารู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองเวลาได้อยู่กับเราสี่ทำให้เขาไว้วางใจเราและห้าทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถพึ่งพาเราได้นั่นเองวิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียงเจ็ดท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคอมปักหมุดด้านล่างนะครับ